สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระนะครับรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเช่นเคยอยู่กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับ ผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยของเรามีการตื่นตัวด้านการกีฬาเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาบุคลากรทางการกีฬานะครับหรือว่าองค์กรที่ทำงานด้านการกีฬาครับวันนี้ครับผมจะพาผู้ชมไปยังประเทศมาเลเซียนะครับไปพบกับงานสัมมนาซึ่งจัดโดย Southeast Asia Basketball Association นะครับซึ่งในงานจัดงานครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะนำพาครับการกีฬาให้ไปทางมาตรฐานเดียวกันนะครับบรรยากาศของงานเป็นอย่างไรไปติดตามได้เลยครับ
ในเกมฟุตบอล การไปให้ถึงคำว่าดีที่สุดต้องซ้อม และถ้าอยากไปให้สูงกว่า ต้องซ้อมให้หนักกว่า คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ Two Lions, One Pride. สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club.
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมง ลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ซื้อประกันเมืองไทยยิ้มแฉ่งค่ะ แม่บอกว่าเจอครั้งแรกให้สงวนท่าที จ่ายเบี้ยประกันค่ะ เจอครั้งที่สองแปลว่า พรหมลิขิต อุยตรับสินไหมทดแทนค่ะ
ก็วันนี้เมืองไทยใกล้บ้าน ซื้อจ่ายรับครบวงจรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่น
เจอครั้งที่สามรับจดทะเบียนสมรสด้วยไหมคะ
จากเมืองไทยประกันชีวิต
ช่วงคิดเพื่อก้าว
สหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติหรือฟีบ้า เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีสมาชิกก่อตั้งทั้งหมด แปด ประเทศ ได้แก่ อาร์เจนตินา เชโกสโลวาเกีย กรีซ อิตาลี ลัตเวีย โปรตุเกส โรมาเนีย และสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งในสมัยนั้นเป็นหน่วยงานดูแลเฉพาะนักกีฬาสมัครเล่นเท่านั้น แต่ปัจจุบันฟีบ้าเป็นองค์กรที่เน้นเรื่องคุณธรรม ธรรมาภิบาล ในกีฬาบาสเกตบอล มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการบริหารจัดการและด้านเทคโนโลยี รวมทั้งเรื่องกฎกติกา ระเบียบของกีฬาบาสเกตบอล ให้ได้มาตรฐานตลอดเวลา ซึ่งขณะนี้มีสมาชิกทั่วโลกหลายประเทศ สำหรับในโซนเอเชียได้แบ่งออกเป็นสองโซน มีสมาชิกประมาณ ห้าสิบ ประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้น อยู่ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานั้น ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จีระ หงส์ลดารมภ์ อุปนายก สมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย ได้เดินทางไปร่วมการประชุมสัมมนากับฟีบ้า ในเรื่องการพัฒนากีฬาบาสเกตบอล ทั้งกฎ กติกา และการจัดการ โดยได้แนวทางต่างๆ มาจากการประชุมของประเทศสมาชิกทั่วโลก ที่ได้จัดร่วมกันระดมความคิด การจัดสัมมนาในครั้งนี้ จัดที่ประเทศมาเลเซีย โดยมี Southeast Asia Basketball Association เป็นเจ้าภาพ จากแนวคิดการพัฒนาทุนมนุษย์อย่างต่อเนื่องของศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จีระ หงส์ลดารมภ์ เชื่อมโยงกับการกีฬา ถือได้ว่ากีฬาเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่สำคัญ เพราะทำให้เรียนรู้เรื่องความอดทน คุณธรรม ความกล้าหาญ และความดี นอกจากนั้นในปัจจุบัน กีฬายังเป็นปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้เศรษฐกิจเกิดการหมุนเวียน เกิดธุรกิจต่อเนื่องจากการกีฬา จนกลายเป็นอุตสาหกรรมทางด้านกีฬา ฉะนั้นบุคลากรทางด้านการกีฬาต้องมีความเข้าใจและเห็นโอกาสต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของตนเอง องค์กร และประเทศไทย การประชุมในครั้งนี้ เป็นกรณีศึกษาให้หลายๆสมาคมกีฬา มองเห็นถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการเข้าร่วมประชุมในเวทีระดับนานาชาติ
คือขณะนี้ถ้ามองดูนะคะคือเท่าที่คือคือดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็เราก็เห็นเหตุการณ์มาตลอดนะฮะก็มองว่า วิวัฒนาการทางด้านการกีฬามีการพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆสมรรถนะของบุคลากรกีฬาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็แนวคิดในเรื่องของการที่จะ นำเข้าไปสู่ในเรื่องของการกีฬาเนี่ยนะคะเวลาที่พูดนั้นเนี่ยนะคะเรามักจะไปมองในเรื่องของการแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศแล้วในพอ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 ไปเน้นตรงนั้นปั๊บเนี่ยนะคะจุดหนึ่งที่มันจะขาดหายไปซึ่งก็ในฐานะที่เป็นคุณครูนะคะเป็นครูเป็นครูแล้วก็เป็นนักการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นห่วงเหมือนกันนะเป็นห่วงว่าเมื่อไปเน้นในเรื่องการแข่งขันมากๆเนี่ยในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของความมีวินัยในเรื่องทั้งหลายแหล่จากเพลงกราวกีฬาที่เรานะคะท่านที่ท่านครูเทพท่านได้ประพันธ์เอาไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนั้นเนี่ย มันจะขาดหายไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่คิดว่าอนาคตข้างหน้าเราเราเรามองไปตรงไปตรงนั้นถ้าจะมองตรงนั้นเนี่ยตัวเองคิดว่าเราจะต้องพัฒนาที่ส่วนที่เป็นเด็กๆและเยาวชนเนี่ยซะก่อนเพราะว่าเรื่องของคนเรื่องของการพัฒนากำลังคนเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากแล้วถ้าเผื่อเราไปจับเอาตอนปลายแล้วเนี่ยนะคะไปจับเอาจุดที่มันเป็นต่อยอดไปแล้วเนี่ยอันนี้เราจะเสียใจเพราะว่าไปมองในเรื่องของแข่งขันแล้วเขาก็จะมองแต่เรื่องแข่งขันโดยที่ไม่ได้มองในเรื่องของคุณภาพในเรื่องคุณค่าของกีฬาที่จะช่วยเสริมให้เขาเนี่ยมีจุดเด่นตรงนี้เนี่ยได้ นะคะนี่ถ้าถามอนาคตต่อไปเนี่ยก็จะมองว่าการกีฬาของประเทศไทยเราเนี่ยจะเข้าสู่ยุคของการที่จะนำในเรื่องของธุรกิจกีฬาอุตสาหกรรมกีฬาในเรื่องของอะไรทั้งหลายแหล่ที่มันเป็นอาชีพทางการกีฬาสมัยหนึ่งเราพอพูดถึงอาชีพของคนกีฬาเราพูดแต่เป็นนักกีฬาอะไรต่ออะไรแต่ขณะนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น เราบอกว่าสื่อสารมวลชนทางด้านการกีฬาในเรื่องกฎหมายกีฬาในเรื่องอุตสาหกรรมกีฬาเศรษฐศาสตร์ทางการกีฬาอะไรทั้งหลายแหล่พวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่สามารถที่จะทำรายได้ให้กับประเทศชาติในทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่าความเป็นกีฬาอาชีพ ของของประเทศไทยเราซึ่งมีอยู่สิบสามชนิดกีฬาณปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยนะคะก็ต้องพยายามเร่งตรงนั้นให้มากเพราะว่าเรื่องของกีฬาอาชีพกับเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬาเนี่ยมันจะต้องเอื้อซึ่งกันและกันถ้าอุตสาหกรรมกีฬาของเราดีกีฬาอาชีพเราก็จะไปได้ไกลกีฬาอาชีพเราไปได้ไกลนะคะการสินค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเงินตามมานะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่าคงจะต้องเร่งฟื้นฟูอันที่หนึ่งก็คือต้องฟื้นฟูในเรื่องของเด็กๆเสียก่อนนะคะทำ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 เรื่องเด็กนี้มีคนถามนะฮะว่าเอออาจารย์สุพิษอาจารย์สุพิษทำเรื่องปฏิรูปกีฬาเนี่ยอาจารย์คิดว่าอะไรเป็นเรื่องรีบด่วนที่ต้องทำก่อนนะคะพูดได้อย่างเร็วๆเลยนะคะอย่างตอบโดยไม่ต้องคิดเลยว่า ต้องไปจัดการต้องไปดูแลในเรื่องของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาเนี่ยซะก่อนนะเตรียมความพร้อมให้กับเขาในเรื่องของทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญาจิตวิญญาณนะคะโดยการใช้กิจกรรมของการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายนี่แหละค่ะเป็นสื่อในการที่จะช่วยพัฒนาเนี่ยเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นประเด็นสำคัญที่คิดว่าต้องทำก่อนนะคะแล้วอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตามมาเองนะคะค่ะ
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ซื้อประกันเมืองไทยยิ้มแฉ่งค่ะ แม่บอกว่าเจอครั้งแรกให้สงวนท่าที จ่ายเบี้ยประกันค่ะ เจอครั้งที่สองแปลว่าพรหมลิขิต อุยตรับสินไหมทดแทนค่ะ
ก็วันนี้เมืองไทยใกล้บ้าน ซื้อจ่ายรับครบวงจรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่น
เจอครั้งที่สามรับจดทะเบียนสมรสด้วยไหมคะ
จากเมืองไทยประกันชีวิต
ช่วงเป็นแนวทาง
เข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะครับเช่นเคยอยู่กับอาจารย์ดรจีระหงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่าอาจารย์นี้มีความสัมพันธ์กับมาเลเซียมากนะครับไปทุกเดือนเลยนะครับคราวนี้ไปฐานะบาสเกตบอลอีกแล้วครับอาจารย์อืม
ก็ ก็ คุณพ่อผมเคยเป็นทูตที่นี่
ครับอืม
แล้วก็เมื่อเด็กๆตอนอายุสิบสอง
ครับ
สิบสอง สิบสาม
ครับ
อยู่มห้า
ครับ
ก็นั่งรถไฟไปไปเยี่ยมอ่ะนะฮะ
อืมครับ
เอ่อเวลาผมไปผมก็จะไปไชน่าทาวน์
โอ้ครับ
อย่างคราวที่แล้วเอ่อก็บอกทีมงานเข้าไปว่าให้ไปกินเอ่อหมูแดง
อ๋อครับ
คือคือคนจีนเนี่ยกับคนอินเดียคนมาเลเนี่ยเขาอยู่ร่วมกันไงใช่ไหม
เออครับ
ในมาเลบิ๊กก็คงทราบ
เออผมไปมาด้วยชอบนะครับอืม
คุณมาเลนี่ก็อยู่ที่นี่แต่ว่าคนจีนก็อพยพมาแต่คนแขกเนี่ยคนอังกฤษเอามา
ครับ ครับ เป็นแรงงาน
ทำอะไร ทำทำเหมืองแร่
อ๋อครับ
แล้วก็ทำเอ่อเขาเรียกอะไรปลูกยางเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปเนี่ยอาหารจีนก็อยู่ไชน่าทาวน์
ครับ อ๋อ
อย่างคราวนี้เนี่ยที่ผมไปเนี่ยไอ้สมาคมบาสของ มาเลเนี่ย
มาเลเซียครับ
มันอยู่ติดไชน่าทาวน์เลยอ่ะบิ๊ก
โอ้สบายอาจารย์เลย
ผมก็เลยโตเต๋
<laughs> ครับ
แล้วก็ชอบกินหมูเนื้อสเต๊ะ
อืม
สเต๊ะที่นั่นจะชิ้นชิ้นใหญ่ๆก็มี
แกงกะหรี่เงี้ยนะครับอาจารย์ อืม
ถั่วลิสงอะไรเนี่ยอร่อยผมก็เลย
ครับอืม
นอกจากไปทำงานวิชาการแล้วเนี่ย
ครับ
พอมีเวลาผมก็
สำรวจตลาดด้วยอาจารย์
<laughs> นะก็แต่แต่ว่า
<laughs> ครับ
มาเลเซียเนี่ยเขาต้อนรับ อาเซียนดีมากเลยนะบิ๊กพอพอเราลงสนามบินเขาเนี่ย
อืมครับ อืม
ปรากฏว่าบิลบอร์ดของเขา
ครับ
ที่ต้อนรับคนคนคนอาเซียนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่า Welcome to อาเซียนอะไรเงี้ยเขาจะเอาตัวเลขเลย
เขียนภาษาเราเลยไหมครับ อ๋อครับ
ว่าตลาดของอาเซียนเท่าไหร่
อืม โอ้โห
จี ดี พี รวมกันแล้วเท่าไหร่
โอ้โหอืม
มีประชากรเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันมันทำให้รู้สึกมีเซนส์นะฮะ
ครับอืม เขาสนใจอืมครับอืม
เพราะนั้นเรื่องการรองรับ อาเซียนของมาเลเนี่ยผมคิดว่า
โอ้ล้ำหน้าไปไกลเลยครับอืมครับ
เขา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 พร้อมนะเพียงแต่ว่าบิ๊กก็คงทราบว่า เวลาคุยกับ คนมาเลเนี่ยเขาก็ยังนึกถึงไอ้ไอ้เรือบินที่มันหายไป
ครับ อ๋อโอ้โหยังเป็นประเด็นอยู่นะครับอาจารย์
แล้วก็ ผมก็เลยทำตัวเป็นนักข่าว
ครับ
ถามก็ตลอดเวลาว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไง
อืม ครับ
เขาก็บอกว่า ในขณะนี้เขามีความเชื่ออยู่สองทฤษฎี
ครับ
นะ
ว่ายังไงครับอืม
ทฤษฎีแรกเนี่ยเขาเชื่อประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็คือนักบินเนี่ย
เอาเชิญนิดเดียวอืมอืม
เป็นเพื่อนของอันอันวาอับราฮิม
อืม
หรือเป็น ผู้สนับสนุนที่ถูก
ครับ
รัฐบาลชุดนี้เอาเข้าคุกอ่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยแกล้ง
อืม
นะฮะเขาก็บอกว่าทฤษฎีนี้เนี่ยไอ้เรื่องแกล้งนี่อาจจะใช้ได้แต่เรือบินที่มัน
อืม
บิน
แล้วมันหายไปเออ
ดิ่งลงไปใน ทะเลเนี่ย
ครับ
ไอ้คนที่เขาเล่าฟังอ่ะเขาบอกว่าอะไรที่มันจมลงไปเนี่ยมันก็ต้องขึ้นมาแล้วแล้วไอ้ชิ้นส่วนเรือบินเนี่ย
โอ้ มันหายไปไหน
มันเยอะใช่ไหม
ครับอาจารย์อืม
เขาก็เลยบอกว่าฉันฉันไม่เชื่ออีกอันที่เขาเขาคิดมากแล้วก็อันนี้ในในฮอลลีวูดกำลังจะทำหนังด้วย
ครับ ครับอืม
ก็คือว่า มันมีเทคโนโลยีอันหนึ่งใช่ไหมฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับ
อืม
เรดาร์
อ๋อครับ
ซึ่งปรากฏว่า มีคนขโมยไป
อืม
อเมริกันก็เลยรู้ว่า
อืม
คนที่ครอบครองเทคโนโลยีนี้จะเป็นประเทศอยู่ใน
ครับ อยู่บนเที่ยวบินนั้นเลยใช่ไหมครับอืม อืม
แล้วก็มีความสัมพันธ์กับประเทศจีนและประเทศรัสเซีย
ครับ โอ้โห
ใช่ไหม เพราะนั้นเขาก็เลยคิดว่ามันถูก hijack ไป
ครับ
บิ๊กก็คงได้ยินอันนี้มาแต่คราวนี้การ hijack เรือบินเนี่ย
อ๋อติดตามครับติดตามอืม
มันก็ต้องรู้ว่าไอ้คนที่หนึ่งคนมันไม่ตายเนี่ยใช่ไหม
ครับอืมต้องติดต่อเออ
แล้วไอ้คนคนเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหน
ครับอืม
นะฮะ แล้วเขาบอกว่าการที่ไอ้การไป hijack เขาเนี่ยทำให้จีนเนี่ยไปปรึกษารัสเซีย
อืม อืม
เพราะนั้นเขาบอกไอ้เรือบินลำสองที่ตกที่ถูกยิงที่ยูเครนเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช่อุบัติเหตุวางแผน
เอออืม
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าได้ความรู้แต่จริงๆแล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะบิ๊กเพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ย
ไม่ ครับอืม
ไอ้เส้นที่มันเดินอ่ะใช่ไหม
อ่าเส้นเดินทางครับ
มันเดินเป็นเป็นร้อยๆลำนะ
ครับใช่ทำไมถึงโดนลำนี้อืม
แล้วช่วงช่วงที่มันยิงอ่ะ
ครับอืม
มันก็ต้องรู้อ่ะเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไวอ่ะมันก็เลยบอกว่า
อืม แหม
เขาคิดว่ารัสเซียกับ
ร่วมมือกันอะไรเงี้ยครับอืมอืม
จีนเนี่ย แค้นไอ้กันนะฮะอันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะว่า
อืม ครับ
ในฐานะที่เป็นคนเพราะว่าเราก็นั่งเรือบินบ่อยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ขาไปเนี่ยผมไปเช้าด้วย
อืม
บิ๊กรู้ไหมสมาคมผมอ่ะ
ครับ
ให้ผมนั่งมาเลเซียนแอร์ไลน์ด้วย
อ๋อ <laughs> ก็แหมไปมาเลเซียนะครับอาจารย์
<laughs> ผมก็เลย ผมก็เลยตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่ามันจะหายหรือเปล่านะแต่ไงก็ตามคุณบิ๊กก็คงทราบว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมก็รับได้ใช่ไหมแล้วก็แปลกนะมาเลเซียนแอร์ไลน์เนี่ย
ครับ ครับ
มันมีโอกาสล้มละลายแน่นอนเลย flight ที่ผมไปเนี่ยนะ
อืมครับ อืม
เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดนะบิ๊ก
ครับผู้โดยสารน้อยครับ
มีคนอยู่ประมาณยี่สิบคน
อืม
แล้วผมว่าขนาดนี้คนมันก็คง ยิ่งไปยุโรปยุโรปด้วยเนี่ยผมว่าแล้วเขาก็มีการคุยกันว่าเขาต้องปรับโครงสร้างอย่างแรงเลยเพราะคน
เขาขายประกาศขายครับอืม
<laughs> เพราะคนคนไม่มีความไว้ใจเขาอะนะมันก็เลยให้เล่าบรรยากาศนะที่มาเลให้ฟังนะ
ครับ ครับ อ่ะพูดถึงเรื่องบาสเกตบอลบ้างครับอาจารย์ที่อาจารย์ไปดูไปพูดมาเป็นไงครับอืม
ครับ คือคืออันแรกอยากเล่าให้ฟังว่าฟีบ้าเนี่ยมันมีฟีบ้าโลก
ครับ ครับ
และแบ่งเป็นโซนโซน
ครับ
นะ ไม่ต้องพูดถึงโซนอื่นแต่โซนเอเชียเนี่ยจะมี
ครับ
ใหญ่ๆอยู่สองโซน
ครับ
คือโซนเอเชียทั้งหมดประมาณห้าสิบประเทศสี่สิบหกประเทศ
ครับ ครับ
และโซนที่ผมไปเนี่ยเป็นโซนของ Southeast Asia
อ๋อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ก็คืออาเซียนนั่นเองอะนะฮะ
ครับครับอืม
แล้วการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมซึ่งจัดโดยฟีบ้า
อือฮึ
เอเชีย
ครับ
ส่งคนมาจาก ยุโรป
อืม
ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยมาสองคน
ครับ
อีกคนเนี่ยเป็นเป็นแขก
ครับอืม
เป็นชาวบังกลาเทศนะฮะ
อืมครับ
ก็เลยเลคเชอร์ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยสามคน
ครับ
แล้วตัวแทนก็คือสมาคมแต่ละประเทศเนี่ยส่งไป
ครับ
ก็ส่งไปทุกประเทศยกเว้นประเทศเขมร
อืม
ไม่ได้ไปนะฮะแต่ว่าทุกประเทศเนี่ยภาษาเขาดี
ครับ อืม
ยกเว้นประเทศเวียดนาม
อ๋อ
ประเทศเวียดนามเนี่ยตัวตัวตัวที่ส่งไปเนี่ยภาษาไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาภาษาไม่ดีเนี่ย
เอ๊ะก็น่าจะดีอืม ครับ ครับ
เขาก็เสียเปรียบนะ
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นผมอยากเรียนให้ทราบว่าสมาคมกีฬาทั้งหมดเนี่ย ต้องปรับตัวเองในเรื่องการเข้าสู่
อืม
การประชุมนานาชาติ
ครับอืมใช้ภาษาเป็นสื่อกลางครับ
บิ๊กบิ๊กก็คงทราบดีนอกจากอันนี้แล้วผมไปคอนเกรส
อืม ครับ
ระดับสองร้อยกับสองสองครั้งมาแล้ว
ที่ตุรกีด้วยปีที่แล้วครับ ครับ
แล้วนอกจากนั้นผมยังเขาเรียกว่ายกมือ
ครับ <laughs> ได้พูดด้วยครับ
<laughs> ออกความเห็นได้ออกความเห็นคราวนี้ผมเนื่องจากการเป็นการประชุมเล็กผมก็เลยออกความเห็นก็เลยอยากจะสรุปอย่างนี้ว่าทุกๆสองปีเนี่ย
ครับ อืม
ฟีบ้าเขาจะส่งคนมานะฮะ
อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะมา สัมมนา
ครับ
ว่าการที่เป็นสมาชิกของฟีบ้าเนี่ย
ครับ
ควรจะทำอะไรบ้างควรจะมีเป้าหมายควรจะมีวิธีการ
อืม ครับ ให้แนวทางเงี้ยนะครับอาจารย์อืม
ควรจะมีแนวทางอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเสร็จแล้วเราก็ได้เห็นว่าฟีบ้าเนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะ
ครับอืม
ช่วยเราอะ
ครับอืม
นะเช่นโค้ช
อืม
ผู้ฝึกสอนเช่นนักกีฬาเช่นเยาวชนนะฮะเช่นคนที่เรียกว่าเป็นกรรมการเนี่ย
ครับ อืม โอ้ รอบด้านเลยนะครับอาจารย์อืม
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องต้องขอ ขอให้ เรา respond ไปกับเขาอ่ะ
ครับ อ่าตอบสนองเขา
มี proposal ไป
ครับอืม
ส่งข้อมูลไปอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เลยบอกเขาไปว่าถ้าจะให้ผมทำแบบเนี้ย ใครจะเป็นคนทำอ่ะเพราะค่าการประจำหรือเจ้าหน้าที่ประจำของเราเนี่ย
อืม ครับ
เป็นแค่เสมียนน่ะ
อ๋อ
ที่เหลืออยู่อย่างอาจารย์ก็ดีหรือหรือนายกก็ดีเป็นเป็นพวกเอ่อ
<laughs> ครับ ครับ อาสาสมัครอา
volunteer ใช่ไหม <laughs> อาสาสมัครผมก็เลยบอกว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็เลยเข้าล็อกไอ้ทุนมนุษย์ของผมไง
ครับ อาสาสมัคร ครับ
คุณไม่ต้องเชิญเรามาทุกครั้งหรอกคุณควรจะเชิญเจ้าหน้าที่ประจำอ่ะ
อืม อา ที่ทำงานโดยตรง
อย่างที่เนี่ย เรามีคุณจิคุณอะไรเนี่ยเชิญให้เขาไปออกความเห็น
ครับ
พัฒนาภาษาเขาให้เขารู้จักกันเพราะพวกนี้เนี่ยนายกไม่อยู่เขายังอยู่อ่ะ
อืม ยังทำงานต่อไปครับอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าแล้วอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าเขาตอนนี้ฟีบ้าก็จะมีซอฟต์แวร์
ครับ
เรื่องลงทะเบียน
อืม
เรื่องอะไรเนี่ยเพราะว่าการแข่งขันมันมีเยอะไปหมดเลยนะแต่ถ้าเราไม่มีประวัติของนักกีฬา
ครับ อา ครับ
บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้อดีที่สุดก็คือ
ไปควานหาเออครับ
การประชุมแบบนี้เนี่ย ผมก็เหมือนนักเรียนคนหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็โชคดีที่มีรายการของเราให้เห็นว่าบิ๊กลองสังเกตดูไอ้สมาคมอื่นเนี่ย เขาก็ไปประชุมเหมือนกันนะ
ครับ
บิ๊กเคยเห็นเขามารายงานผลผ่านทีวีไหม
ก็ตะ
ที่น้อยมากเลยใช่ไหมอย่างสมัยคุณวรวีเป็น
<chuckles> ครับ
เป็นกรรมการฟีฟีฟ่าตั้งสิบเจ็ดปี
ครับ
ผมว่าคุณวรวีไม่เคยพูดเลยสมาคมผมได้อะไร
ครับ
ใช่ไหมส่วนมากก็จะพูดว่าตัวผมได้อะไรใช่ไหม
ครับ <chuckles>
ซึ่งอันนี้เป็นจุดอ่อนในในฐานะที่ผมเป็น กรรมการเป็นอุปนายกเนี่ยก็โชคดีที่ท่านนายกท่านเลขาท่าน
ครับ
เห็นว่าผมไปแล้วมีประโยชน์ใช่ไหมแล้วแถมเรายังมีสื่อของเรา
ครับ ครับ
เราก็ได้เห็นว่าถ้าเราสามารถแล้วแล้วสุดท้ายจริงๆเนี่ย ในปีนี้ทั้งปีแล้วปีหน้าด้วยนะ
ครับ
เขาจะส่งตัวแทนมา เยี่ยมสมาคมของเรา
ที่เมืองไทยเราเลยนะครับอาจารย์
อ่า
อืม
แล้วเขาจะมาอยู่สี่วัน
ครับ
เราต้องทำวิสัยทัศน์
อืม
แผนงานการเงิน
ครับ
การตลาดให้เขาเห็น
ครับ
แล้วเขาบอกว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยเขาก็จะสนับสนุน
อืม
มากขึ้นเนี่ยผมก็บอกดีมากเลยรีบมาเลย
ครับ ครับ
แล้วผมก็จะให้คุณเนี่ยมาพบผมด้วยผมจะได้เล่าให้ฟังว่า
อืม เป็นยังไง
เวลามาถึงที่เนี่ยมันต้องใช้ทฤษฎี สอง อาร์ ต้องต้อง
ครับ
realistic ว่าสมาคมแต่ละอันเนี่ยความสามารถไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เพราะว่ากีฬาของเราเนี่ยมันถูกมองเป็นเรื่องเล็กๆมันเป็นเวลานาน
อืม ครับ
คนที่เข้ามาก็ไม่โปร่งใสไม่มีธรรมาภิบาล
เออครับ มาแล้วก็ผ่านไปด้วยอืม
เออแล้วก็เน้นเฉพาะผลประโยชน์อ่ะใช่ไหมแต่ว่าไอ้ฟีบ้าใหญ่อ่ะเขาก็เน้นธรรมาภิบาลเหมือนโอลิมปิกอ่ะโอลิมปิกเขาเน้นเรื่องสปิริตความเป็นนักกีฬาใช่ไหมฮะเพราะนั้นกีฬาเนี่ยมันคือความสะอาดบริสุทธิ์
อ่า ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลยคิดว่า ขอขออนุญาตใช้รายการและผ่านคุณบิ๊กด้วยว่ากีฬามันก็คือ
ครับ ครับ
การรองรับ ความพ่ายแพ้
ครับ
เวลาเราชนะเราก็ไม่ต้องดีอกดีใจใช่ไหมแต่เมืองไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าแพ้เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยบิ๊กลองคิดดูนะเขาเขียนไว้เลยนะ แม้กระทั่ง การพนัน
อืม
เขาขอให้อย่ามี
อืม
นะถ้าพูดกับคนไทยนี่ก็บอกว่ากีฬาของผมคือพนันนะครับ
ยาก ครับอาจารย์
นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยกีฬาก็ใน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 ความรู้สึกของ FIBA World
ครับ
มันก็จะเป็นกีฬาซึ่ง มีเป้าหมายมีการสนับสนุนให้ทำงานเพื่อเป็นเลิศแล้วถ้าเราได้เหรียญด้วยอะไรด้วยมันก็จะเป็นประโยชน์นะเพราะนั้นก็
ครับ ครับ
ผมก็มีโอกาสได้ทำงานในด้านกีฬามาพักหนึ่งนะแล้วก็เมื่อ
ครับ
ทางสมาคม เห็นคุณค่าผมส่งผมไปเป็นตัวแทนเนี่ยผมก็จะทำหน้าที่ ของ อุปนายก
ครับ
ให้ดีที่สุดผมทำอันนี้เพื่อเพื่อประโยชน์ของนักกีฬาบาสเกตบอลของเราทุกคนครับขอบคุณนะ
ครับ ผู้ชมครับเห็นได้ชัดนะครับว่ากีฬาก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการพัฒนาตัวมนุษย์นะครับแต่ว่าประเทศไทยของเรานะครับจะให้ความสำคัญกับกีฬามากน้อยแค่ไหนนะครับต้องติดตามนะครับว่าจะเติบโตไปอย่างไรนะครับแหมวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับผมอาจารย์จีระนะครับพร้อมกับทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ